สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ EP ที่ 7 ค่ะ
ครับเข้าสู่กิจกรรมของวงการนิสิตนักศึกษาเขตนครปฐมครับสำหรับชั้นฟื้นฟูจิตใสให้ใจตื่น่สำหรับวันนี้เป็นในธีมของ
ฟื้นฟูจิตใสให้ใจตื น
Neverland
Neverland
และวันนี้ครับเราก็จะพาทุกๆคนมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราใน 2 วัน 1 คืน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่า มีกิจกรรมที่เยอะแยะมากมายที่จะมาถ่ายทอดและสื่อสารให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงแรกของเช้าวันนี้ครับ เราต้อนรับน้องๆด้วยธีม Neverland นะครับ และพอหลังจากต้อนรับด้วยธีม Neverland เสร็จแล้วนะครับ น้องๆก็จะไปทำการทำกิจกรรมณชั้น 3 ด้านบนนะครับ เพื่อเข้าสู่การฟังหัวข้อที่มีสาระมีประโยชน์ มีเนื้อหาทางด้านวิชาการทักษะการเรียนรู้การใช้ชีวิต รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
รับรองความรู้แน่นปึกแน่ๆค่ะ
ตามไปครับ
หลายชีวิตยังคงดิ้นรนค้นหา ตามไขว่คว้าสิ่งที่เรียกว่าความสุข หลายชีวิตยังคงสับสนทนทุกข์สุขมากมายแต่กลับมองไม่เห็นมัน หลายชีวิตได้เจอความสุขแล้วนะ แค่ได้นั่งมองท้องฟ้าก็เป็นสุขใจ หลายชีวิตแค่ยังมีลมหายใจ ได้ใช้ชีวิตกับคนที่รักก็สุขใจ หลายชีวิตตั้งคำถามความสุขนั้นคืออะไร หลายชีวิตยังเดินไปไขว่คว้าความจริง หลายชีวิตได้เรียนรู้อยู่ไม่ไกลสุขนั้น อยู่ที่เราจะมองมันให้สุขไหม สุขให้ได้กับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรา แม้ว่ามันจะเหงาก็สุขให้ได้ด้วยตัวเรา สุขให้ได้กับท้องฟ้า ทะเลและภูเขาเมฆหมอกยามเช้ากับฤดูหนาวที่เข้ามา สุขให้ได้กับรอยยิ้มของคนที่รัก ที่พร้อมจะโอบกอดเราในวันที่เราทุกข์ใจ สุขกับดอกไม้ข้างทางถนนกับหยาดฝน ร่วงหล่นมาสุขอยู่ที่วิธีคิด เก็บกระเป๋าเดินทางไม่ต้องทำยืดยากติดเครื่องรถให้มันดังฟืดฟาดเปิดเพลงฟังให้หัวใจคึกคักแล้วก็ออกเดินทางไปทำที่ใจนึกรักเปรียบความคิดเป็นเชื้อเพลิงชีวิตติดเท่าทานในหัวใจที่มืดมิดแสงสว่างอย่างกับดวงอาทิตย์แล้วก็ออกเดินทางไปทำที่ใจนึกคิดใจของคนมันมีกำลังกว่าเครื่องยนต์มันต้องเติมเชื้อไฟที่เรียกว่าความสุขล้นเพราะชีวิตคนมันอยู่ได้เพราะความฝันมันต้องมีเป้าหมายและบินไปตามใจฝัน สุขให้ได้กับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรา แม้ว่ามันจะเหงาก็สุขให้ได้ด้วยตัวเรา สุขให้ได้กับท้องฟ้า ทะเลและภูเขาเมฆหมอกยามเช้ากับฤดูหนาวที่เข้ามา สุขให้ได้กับรอยยิ้ม ของคนที่รักที่พร้อมจะโอบกอดเราในวันที่เราทุกข์ใจสุขกับดอกไม้ ข้างทางถนนกับหยาดฝน ร่วงหล่นมาสุขให้ได้กับสิ่งเล็กๆรอบๆตัวเรา แม้ว่ามันจะเหงาก็สุขให้ได้ด้วยตัวเรา สุขให้ได้กับท้องฟ้า ทะเลและภูเขาเมฆหมอกยามเช้ากับฤดูหนาวที่เข้ามา สุขให้ได้กับรอยยิ้ม ของคนที่รักที่พร้อมจะโอบกอดเราในวันที่เราทุกข์ใจสุขกับดอกไม้ ข้างทางถนนกับหยาดฝน ร่วงหล่นมาสุขอยู่ที่วิธีคิด